สิบรอบ สิบรอบ ดูว่าอะไรแล้วเติมดิ เฮ้ยสิบรอบ
ผมถามว่าพี่เราเธอไม่ตีจะสูสีกัน
สิบรอบสิบรอบ
ไม่พูดหรอกกูจะ
อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เรามาชม ตะกร้อคู่นี้นะครับเป็นรอบดึกนะครับ หลังจากที่เดี่ยวหัวข้ามหัวไปแล้วนะครับ ตี๋น้อยแพ้ให้ เสี่ยทุยนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ มาดูเหลี่ยมนี้ครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีหลังเท้าทั้งคู่นะครับตอนนี้สกอร์ หกต่อศูนย์แล้วนะครับ ยก ขึ้นมาเอาเจ็ดต่อศูนย์นะครับ เจ็ดต่อศูนย์นะครับ
ขนาดคำคำมึงตีกันเสร็จละเสร็จฟังละสามพันฟังละห้าพัน
ตอนนี้ครับ
ย่อมย่อมเร็วกว่านี่แปดศูนย์
อ่ะเจ็ดต่อศูนย์ครับ ที่น้อยยกขึ้นมาว่ายึกยักนะครับ ไม่ผ่านนะครับจังหวะนี้ เสี่ยทุยเกี่ยวได้ครับเอาตี๋น้อยครับนี่ครับไม่เด็ดขาดนะครับ นี่ครับเมื่อกี้เหลี่ยมหัวข้ามหัวรับหัวนี่เสี่ยทุยกินไปแล้วครับห้าพันนะ ฝั่งนี้ขอแก้เป็นเหลี่ยมแปรข้ามฟรีไม่มีหลังเท้านะครับ ศูนย์ต่อเจ็ดนะครับ ศูนย์ต่อเจ็ด มาดูลูกเสิร์ฟนะครับหน้าซ้าย นะครับ ศูนย์ต่อเจ็ดนะครับ ศูนย์ต่อเจ็ดนะครับ มาดูเสี่ยทุยหลงเหลี่ยมหรือเปล่าครับเอาจังหวะนี้ครับ ฟาวครับ หนึ่งต่อเจ็ด จักสิวาจังใดเนาะ <laughs> ลากเข้าหน้าเน็ตทำอะไรก็ทำไปดีตีเอ้ยแต่ก็นั่น ฝั่งนี้หมดเยอะนะครับทั้งไฮโลเสี่ยทุยกินหมดนะครับ สายครับ ว่าอันนี้ครับ นี่ครับ เจ็ดต่อสองนะครับ สองต่อเจ็ดนะครับเจ็ดต่อสองนะครับ รอบดึกนะครับหลังตี หลังตีหนึ่งนะครับนี่ครับ เจ็ดต่อหนึ่งครับ เสี่ยทุยรับง่ายครับยกขึ้นมา นี่ครับออกครับแปดต่อหนึ่งครับ นะครับเหลี่ยมนี้ถือว่า เสี่ยทุยถ้าโดนนี่ก็ถือว่า คืนมานะครับที่ตี๋น้อยครับเพราะว่าชนะไปเยอะแล้วนะครับ ยกขึ้นมา นี่ครับ โอ้ สองต่อแปดนะครับ ปรีสาม user นะครับที่รับชมนะครับคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับภาพและเสียงไม่ชัดเจนยังไง
เสริมก็ได้
แจ้งด้วยนะครับ นะซ้ายโอ้ตะข้ามมาครับ
ลงมาใหม่ดิ
แปดต่อหนึ่งครับ ได้แต้มนะครับ เก้าต่อหนึ่ง
ตัวไป
เก้าต่อหนึ่งครับ เก้าต่อหนึ่งครับ ออกนะครับลูกนี้
โอ้ยหลายเลยล่ะ ขอดูกล้องเลยรอเลย
ลูกออกลูกออกนี่ลูกออกออก
อ๋อมันลง
อ๋อ
เพราะว่าข่อยเหยียบ
อ๋ออ๋ออ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกว่าเหยียบเส้นบอก
อ๋อมันเหยียบได้
ถ้ามันไม่หลุดก็เหยียบตั้งเยอะ
เฮ้ยหายซ้ายไปเลยสองร้อย หายซ้ายไปเลยสองร้อย
เอาแบบนี้เราไม่ต้องทำเรื่องสีดอกแบบของไอ้เนี่ยต้องทำ
ให้เขาเหยียบได้ไม่หลุดไง
เหยียบไม่โดดหลุดนะครับ
เอาอยู่นี่เนาะ กล้องกล้องเลยกล้องกล้องเลยตัดกล้อง
ไปเลยสองร้อยมาอ้าว
เราต้องให้กองว่าเหยียบ
มันไม่มีหลักครับ
เอาจะสิเหยียบไม่หลุดมือเหยียบไม่หลุดเลย เออ
เอาเอาเอาว่าเหยียบกันเลยเนาะมันขี่ข้านเนี่ย
ไม่เอาแกไปไป
เหยียบได้หรือว่าเหยียบเลยนะไอ้กี้ก็เหยียบไม่เหนียว
เหยียบมือเหยียบมือของมันลายก็ได้เดี๋ยวอะไรก็ได้มันจะก่อได้ไอ้ตัวนี้มันจะขา
เอาเลยตอนรับ
อ่ะเอานะครับเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ไปโดนลูกทิ้งคือก็ลูกนี่
เปล่าเก้าเก้า
ที่เกียรตัดสินเดี๋ยวตอนล่างเขามองไม่เห็นเขาไม่เหยียบ
เหยียบเลยนะเหยียบได้ไม่รู้เดี๋ยว
ดูดูโยดู
เออเอาปลายเท้าเหยียบเอาปลายเท้าเหยียบเพราะสุนน้องเหยียบเนาะ
บอลส่วนต่อเหยียบเอาโอเคครับ
หาก็ได้
อ่ะเก้าต่อหนึ่งครับ
ไม่จะเสือกกินตรงไหนวะ
สิบต่อหนึ่งครับโอ้โหเสี่ยทุยรับไม่ได้ครับ น่าจะโดนนะครับเสี่ยทุย
เอ๊ะพันเดียวมาทิ้งไว้เดี๋ยว
ไอ้นี่ที่โยนมาถ่ายเลย
อ่ะนะครับเก้าต่อหนึ่งครับ สิบต่อหนึ่ง ไม่ผ่านนะฮะ นี่ครับ
เดี๋ยวมันตรงจะข้ามไปเหยียบมันจะเชียร์
ครับตอนนี้หนึ่งต่อสิบนะครับนี่ยังกดดันอยู่นะฝั่งตีน้อยครับ เพราะว่าต้องเอาให้ชัวร์นะครับโดนเสี่ยทุยกินไปแล้วครับเดี๋ยวหัวคำหัวครับ หน้าขวาครับ ตี๋น้อย ลากขึ้นมา โอ้โดนเกี่ยวครับ โยกขึ้นมานี่ครับ สองต่อสิบครับ เก็บ เก็บลูกด้วยครับนะครับ สองต่อสิบ สองต่อสิบครับ มานะครับชมกันต่อนะครับหน้าซ้ายครับโอ้จังหวะนี้ครับ ตีน้อยล้นนะฮะ ไม่ผ่านนะครับจังหวะนี้ครับ เสี่ยทุยยึกยักอีกเลยนี่ครับสามต่อสิบครับ สามต่อสิบนะฮะ
เกมเท่าไหร่เนี่ยเราแน่แย่ก็ถึงมาหลายหรอก
ก็อันนี้ครับสามต่อสิบนี่ยังไม่มั่นใจนะตีน้อย ว่าโดนเสี่ยทุยกินไปแล้ว
ล็อกไว้ล็อกไว้
นะครับ
ลากเนียนๆนี่ลากตะกอน
นี่ขานอกยังต้องกดดันนะครับเพราะว่า หน้าขวาครับนี่จังหวะนี้ครับ
ลาก อ้าว
ยกขึ้นมา โอ้โห
ลากมันจะลากเย็นๆมึงจะเปล่า
ต้องสู้นะครับตีน้อยครับไม่งั้นก็หมดนะฮะ
ตีเกมเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ลากก็ลากใจเย็นไม่ต้องไปเปล่า ปล่อยมือห้อง
สิบต่อสามนะครับ สิบเอ็ดต่อสามนะครับนี่ครับปีศาจนี่ก็เมานะครับติดเคอร์ฟิวไม่กลับบ้านนะครับ
ไอ้เขาโง่โง่โง่ว่า
ออกครับ เกมสิบสามไม่มีเดียวนะครับ
ที่แรกเราที่ตีน้ำไฟได้
เตะจะแพ้ได้นั่นจะบอกให้ ถ้าไปเล่นไปนะ เส้นสองอ่ะจะแพ้ใหญ่ได้นะจะบอกให้ นะครับตอนนี้สามต่อสิบเอ็ดครับ หน้าสายเอาดิ้นนะฮะดิ้นนะครับเอาหล้นครับ นะครับยกขึ้นมานี่ครับ สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ
ผมมาผมว่าแพ้
มันความแน่นอนไม่ว่าแน่นอนเจ้าเมาบอแค่นั้นแหละ ปัญหานะคันเมาเนี่ยเซฟนะจะบอกให้ คันเส้นสองด้วยกันบักทุยกับเสือบีนะ ทุยกับวัดกับบักเปอูบนอยู่เลย
เตะหลังเสียน้ำข่อยนี่แหละแต่ข่อยบอกเสียสองแล้วมาตี
นะจังหวะนี้ครับตีน้อยลากขึ้นมา โอ้โหลูกปาดครับ
เออบอกเต้ว่าเต้
ต้องสู้นะไม่งั้นก็ <laughs> จะพอจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหัวข้ามหัวได้โดนไปเยอะนะครับ ครับ
ถ้ามันหลาย
นี่สิบเอ็ด ต่อสี่ครับ ตอนนี้จังหวะทุยปากน้ำเอา
ได้ได้เออ
เอาจังหวะนี้ครับ
เอ้ยหลังต่อหลังต่อ
ไม่ได้หลังเท้านะครับ
ลาเต็มเดียวเกม
สิบสองต่อสี่นะฮะ จะมาเหลี่ยมไหนอีกนะครับ
เฮ้ยเหลือเหลือเสมอเกม เสมอเกมเดี๋ยวไปแล้วแล้วนับแล้วนะ
ลูกเสือเป็นต่อนะฮะ ไม่เข้าเส้นทั้งคู่นะครับ
ไม่
ไม่เข้า
ตีนบ่เอา
นะครับ สี่ต่อสิบสองนะครับ
ไม่เจ้าเจ้าลูกหัวยังไม่หรอกหัวเจ้าสีขาวไม่น้อย
ตีนบ่เอาอย่าไปเนี่ย
แมวถามมันหัวเจ้าสีขาวไม่น้อยเจ้า
นั่นกูหัวขาว
เออ เจ้าว่าหัวสีหัว
สายจังหวะเอาติ
เฮ้ยเดี๋ยวเราลบลบ
จังหวะนี้ครับ
โว้ยังไม่รู้เก็บก็ก็คือหัวเจ้าของเนี่ย
ไม่ข้ามนะครับ
สีขาวหรือหัวเจ้าน่ะไม่น้อย
นะครับ ห้าต่อสิบสองแล้วนะครับ
บอกมือหัวเจ้าเรียก
ห้าต่อสิบสองแล้วนะครับ
ลงมาลง
จังหวะมาดูทุยปากน้ำเสือบ้างครับหน้าซ้ายโอ้ลูกนี้ออกครับ
รถเสียแน่กรรมการ
เกมแล้วเกมแล้ว
ครับเกมไม่เกมครับ
แก่ปะนี่ มาแก่แล้ว
ไม่เกมนะฮะจังหวะนี้ครับหัวยึกยักครับนี่ครับ ไม่เกมนะครับ
ตัวเสือว่าเขาเซ็นเขาเสิร์ฟได้เซ็นสองให้แก่
ตัวไหนนะตัวไหนอุ้ย
นะครับ
อุ้ยทำหน่อย
ตอนนี้ครับสกอร์
นี่มาถ่ายถ่ายขึ้นมาถ่าย
ตอนนี้ครับสกอร์เท่าไหร่ครับ ห้าต่อสิบสองหน้าซ้ายครับ
พี่โยถ่าย
ปีศาจ เอา ปาดเขียวสามมิติ
โยโย่ถ่ายเรื่องไหน
ปีศาจหมดนะครับปีศาจหมดนะครับ
หมด
ไม่เหลือซักบาทนะครับ
เสื้อผ้าก็ไม่เหลือ
รถก็ไม่มารับเอาง่ายแท็กซี่โทรเรียกแท็กซี่ก็ไม่รับต้องดูตังก่อนนะ
จะมาอยู่
หมดนะครับ สู้ทุกเหลี่ยมนะครับไม่ใช่เหลืออะไรครับสู้ทุกเหลี่ยมนะ เหลี่ยมโยนเหลี่ยมอะไรเอาทุกอย่างนะ เอาขึ้นมา เอาออกนะครับ เกมนะครับปีศาจ
แย่
ต้องยอมนะฮะ ทุยปากน้ำแพ้นะครับ